ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง
สวัสดีครับ
เพราะว่าในชีวิต
ผมนายวิศิษฎ์
มันต่าง
บุตรวิชา
จากฝัน
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดหมากเห็บ
ฝันไม่เคยมีวันที่จะจำใจ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม
มีผู้คนอยู่รอบ
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสามเมษายน
เหมือนไม่มีไม่เห็น
สองพันห้าร้อยสี่ ที่บ้านโนนหอม
ใจฉัน
ตำบลเพกใหญ่ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น
คืนที่ไร้แสงไฟ
ประวัติการศึกษา ผมจบปกส.ชั้นสูง
วัน ใจ มัวมน
ที่วิทยาลัยครู
ขอ
นครราชสีมา
ห่วงใยกัน
ปริญญาตรี
วันที่เสียน้ำตา
ที่มหาวิทยาลัย
วันที่ฟ้า
สุโขทัยธรรมาธิราช
เธอก็ยังมีฉันอยู่
ปริญญาโท เอกการบริหารการศึกษา
ฝนที่ตก
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
หนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยิน
ประวัติการรับราชการ ผมบรรจุในตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านโจดใหญ่ ตำบลใหม่นาเพียง กิ่งอำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น และก็ย้ายมาเป็นครูผู้สอนโรงเรียนบ้านใหม่นาเพียง ตำบลใหม่นาเพียง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น หลังจากนั้นผมก็สอบเปลี่ยนสายงาน เป็นผู้บริหารโรงเรียน ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านเสาเล้าหินแตก ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
แสงไฟ
แล้วก็ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านเหล่าเหนือ ตำบลห้วยแก อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทางขวาง ตำบลทางขวาง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุนมังเห็บ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม อายุราชการรวมทั้งหมด สี่สิบ ปี เจ็ด เดือน แปด วัน ทางราชการเขาให้นับเป็น สี่สิบเอ็ด ปี
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
คติประจำใจในการทำงานของผมคือยึดถือมาตลอดก็คือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย ผ่านวิชาลองผิดลองถูก ผ่านวิชาล้มลุกคลุกคลาน ผ่านวิชาอด ผ่านวิชาทน เพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นสอนให้เราได้ทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ทางตัน ทุกอย่างมีทางออกตลอด บางปัญหาเราก็สามารถแก้ได้แป๊บเดียวโดยตัวเราเอง บางปัญหาก็อาศัยเพื่อนช่วย บางปัญหาก็อาศัยเวลา เพราะฉะนั้นก็จะเตือนน้องๆรุ่นน้องว่าในการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเรา ถ้าเจอปัญหาถ้าเจออุปสรรค สิ่งสำคัญจะต้องหนึ่งเราจะต้องมีสติ อย่างที่สองที่สำคัญก็คือคิดบวก ถ้าหากว่าเราคิดบวกนี่แก้ปัญหาได้ง่าย แต่ถ้าคิดลบนี่มันจะเจอทางตันนะครับ ก็ฝากรุ่นน้องไว้นะครับสำหรับหลังจากที่ผมเกษียณอายุราชการไปความจริงก็ห่วงโรงเรียนห่วงเพื่อนห่วงห่วงลูกๆ แต่ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่ร่วมงานกันมาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ก็ทำให้เบาใจเกษียณด้วยความสบายใจ ก็จะฝากน้องๆให้ช่วยกันประคับประคอง แล้วก็พัฒนาปรับปรุงการศึกษาของพวกเราให้เจริญ ให้มีคุณภาพตามที่รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายไว้
หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน